ในการทำชาบูครับสิ่งที่ยากที่สุดและเป็นสิ่งที่เป็นหัวใจที่สุดก็คือเรื่องของน้ำซุปเขาจะต้องตุ๋นไว้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อให้ความสมบูรณ์ของตัวน้ำซุปอ่ะมันคงที่ เนื้อดีมากคือเวลาคุณเจอของดีในราคาแค่นี้คุณกินไปเลยโหนี่มีความสุขมีความสุขอร่อยจริงๆ อร่อยรอบปั๊มวันนี้นะเดี๋ยวจะพาไปกินอันนี้ครับเป็นติ่มซำแบบฮาลาลเลยอยู่ย่านพระราม 9คือความเป็นฮาลาลเนี่ยหมายถึงว่าพี่น้องชาวมุสลิมเนี่ยสามารถทานได้โอ้โหแล้วแต่ละเมนูนะเดี๋ยวจะสั่งมาให้เต็มโต๊ะเลยแล้วเดี๋ยวมาดูกันอร่อยขนาดไหน เต็มโต๊ะเลยโอ้โหสุกี้ติ่มซำฮาลาลบุฟเฟ่ครับ199จะเป็นบุฟเฟ่ติ่มซำแบบนี้นะครับเขาก็จะมาเสิร์ฟอยู่ตลอดคุณกินได้เลยชั่วโมงครึ่งคือขนมจีบทั้งหมดของร้านนี้เขาทำเองทั้งหมดนะพอเป็นฮาลาลการควบคุมคุณภาพตั้งแต่ต้นทางจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด299ก็จะขึ้นด้วยแบบเป็นเนื้อไทยคู่กับติ่มซำแต่พอ399จะเป็นแบบที่เห็นเนี่ยครับคือแล้วแต่คุณจะกินแล้วแหละกินให้หมดเถอะทีนี้มาดูตัวน้ำเขานะอันนี้นะครับจะเป็นซุปดำนะครับเบสจะเป็นปลาและนี่ก็จะเป็นน้ำซุปผักเป็นแบบใสๆเด็กๆทานได้นะเนี่ยถัดมาก็จะเป็นน้ำหม่าล่าครับแล้วก็ต้มยำอันนี้แล้วแต่เลือกเลย เดี๋ยวเรากินน้ำใสก่อนดีกว่าจะได้เอารสชาติเนื้อจริงๆนี่คือซุปผักชาบูมันจะต้องแค่นี้ครับขึ้นมาเนื้อสีชมพูสวยเลยนี่ เนื้อดีมากคือเวลาคุณเจอของดีในราคาแค่นี้คุณกินไปเลยเสน่ห์ของการกินชาบูนะครับตัวเนื้อเนี่ยมันจะถูกสไลด์เป็นแผ่นที่มีความบางกำลังพอดีเพื่อให้ความสุกมันเกิดขึ้นได้เร็วและเราสามารถทานได้เร็วถัดมาอีกอันนึงเป็นฮาลาลเหมือนกันดูสีเป็ดเขานะหนังจะไม่มีชั้นไขมันอยู่ด้านในตัวเนื้อเป็ดถูกหั่นในขนาดที่กำลังพอดีเลย นุ่มและมีความเหนียวของเนื้อหน่อยๆและตัวหนังมันอะถูกโรยน้ำราดมาแล้วมันจะชุ่มฉ่ำและลื่นคอมาก โหอันนี้มีความสุขมีความสุขอร่อยจริงๆอันนี้คือเนื้อนุ่มเป็นเนื้อและเป็นงาแล้วก็เป็นไข่สดเลยทีนี้เราจะข้ามมาเป็นน้ำซุปที่เป็นน้ำดำแล้วนะ ในการทำชาบูครับสิ่งที่ยากที่สุดและเป็นสิ่งที่เป็นหัวใจที่สุดก็คือเรื่องของน้ำซุปจำเป็นมากที่จะต้องใช้ไฟที่ดีมากเขาจะต้องตุ๋นไว้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อให้ความสมบูรณ์ของตัวน้ำซุปอ่ะมันคงที่เพราะฉะนั้นเขาต้องได้แก๊สที่ดีก็คือก๊าซหุงต้มในครัวเรือนของ PT อ่ะ คนละ feel เลยอ่ะมันจะมีความหอมของตัวน้ำซุปขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะฉะนั้นถ้ากินเนื้อนอกแล้วอยากได้รสเนื้อจริงๆผมแนะนำน้ำคู่นี้แต่มีอันนึงนะที่แบบอยากกินเขามากเลยหมาล่าครับนี่คือการทำหมาล่าแบบนี้ครับเขาจะต้องย่างด้วยไฟแบบให้มันสุกโดยทั่วเลยนะแล้วก็โปรยผงหมาล่าเข้าไปแล้วมันจะมีกลิ่นของมันที่หอมๆหอมขึ้นจมูกมาก โหเนื้อดีพอกัดไปแล้วครับตัวผงหมาล่าทั้งหมดมันจะหอมตัวผงหมาล่าเข้ามาทำน้ำซุปหมาล่าด้วยเดี๋ยวลองกันหน่อยเฮมัสกนอนตันเนนนบับพุสตอ <laughs> จงรักจงหลงแมนดารินตลอดไป <laughs> โอ้ยหอมหมาล่าถ้าคนชอบนะ มีความมันของน้ำมันพริกหมาล่าตัวน้ำเนี่ยเขาตั้งใจทำให้มันหอมมากขึ้นเผื่อคุณกินน้ำจืดๆแบบที่อ้อกินเนี่ยแล้วมันเบื่อถือว่าเจ๋งมากนี่คือหมาล่าเลยหมาล่าไม่รู้ของใครแต่หัวใจเป็นของ นี่คืออีกหนึ่งทางเลือกที่อยู่ในย่านรามคำแหงนะครับไม่ได้จำกัดนะครับว่าจะต้องเป็นพี่น้องมุสลิมเท่านั้นคนที่ทานทุกอย่างแบบเราก็มาได้ขอบคุณ PT ครับที่สนับสนุนเราขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเชียร์เพจสุขเต็มแม็กซ์มีสิ่งใดก็ตามแต่อยากให้เราไปทำอะไรก็ตามคอมเมนต์เข้ามาได้มีสิ่งใดแนะนำกันได้เลยโอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ